เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า การทำบุญ 7 วันกับ100 วันหลังจากที่เสียชีวิต มีความแตกต่างกันอย่างไรคะ ช่วง 7 วันแรกเป็นช่วงที่ว่าคนเราเมื่อเสียชีวิตแล้วเนี่ย ถ้าเกิดบุญกับบาปยังไม่หนักจนเกินไป ถ้าบุญมากเนี่ยปุ๊บไปสวรรค์เลย ถ้าบาปหนักๆตายปั๊บปุ๊บมหานรกดูดไปเลย เหมือนอย่างเทวทัตเนี่ยถูกธรณีสูบปั๊บไปอเวจีมหานรกเลย แต่ว่าถ้าเกิดคนทั่วไปที่บุญบาปยังกลางๆอยู่นี่นะ พอละโลกไปแล้ว 7 วันเขาจะวนเวียนอยู่บนโลกมนุษย์ พอครบ 7 วันปั๊บยมทูตจะพาตัวไปเลย ไปพิพากษาบุญบาปที่ยมโลก เพราะฉะนั้นช่วงที่อยู่บนโลก 7 วันเป็นช่วงที่รับบุญได้ จึงเป็นธรรมเนียมว่าหลังจากตายแล้ว 7 วันเนี่ยมีการทำบุญให้เป็นพิเศษ เช่นว่าสวดพระอภิธรรม 7 วันอย่างนี้เป็นต้น การทำบุญ 7 วันจะเลี้ยงพระจะใส่บาตรจะทำบุญทุกอย่างเนี่ยในช่วง 7 วันสำคัญให้ตั้งใจทำเต็มที่ แต่ทำบุญจะเป็น 50 วันก็ตาม 100 วันก็ตามครบปีก็ตาม ก็ขอให้ทำเป็นระยะระยะ เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ 7 วันแรกสำคัญที่สุดเจริญพร